สิ่งที่มีค่าที่สุด คือประกายตาของหนู ประกายตาที่แบบสดใสสดชื่น ไม่มีผู้ชายคนไหนควรค่าที่จะเอาประกายตาของหนูไปในชีวิตของหนู ไม่ความสุขของเรา การรักตัวเองของเรา ความสาว ความสวย สมอง ความคิด เวลา โอกาส ไม่ควรไปนั่งฝากไว้ที่ใคร คุณเข้าใจป่ะ คุณเข้าใจ LADYMAY ป่ะ สิ่งที่คุณต้องโฟกัสไม่ใช่ตัวบุคคล สิ่งที่คุณโฟกัสคือผู้ชายคนไหนก็ได้ที่ตอบโจทย์ทำให้คุณมีความสุข ไม่ใช่เฉพาะมึงที่มีคนอื่นและก็มึงและก็มึง no ชีวิตเราไม่ควรไปฝากไว้ที่ใคร ฟังนะ ผู้ชายใครก็ตาม คือเมย์ฟังจากคุณหนูดีวนิสา คุณหนูดีวนิสาเกรซเขาพูดคำหนึ่งที่แม่เขาสอน และเมย์ชอบคำพูดนี้มาก คุณแม่เขาสอนว่า หนูดีหนูรู้ไหมว่า สิ่งที่มีค่าที่สุด คือประกายตาของหนู ประกายตาที่แบบสดใสสดชื่น ไม่มีผู้ชายคนไหนควรค่าที่จะเอาประกายตาของหนูไปในชีวิตของหนู ไม่มีใครที่จะควรค่าเลย แม้สักคน หนูจงรักษาประกายตาของหนูเอาไว้ คุณเข้าใจ meaning ของเขาไหม แม่เขาสอนน่ารักมากแล้วเมย์รู้สึกว่าเมย์ชอบคำนี้ประกายตาแบบ คุณเข้าใจไหม ความสดใส ความสุข ความผู้หญิง ความน่ารัก มันไม่ควรแบบ จะเอาไปให้ใคร แล้วคุณคิดดูผู้หญิงที่มีผู้ชายนอกใจมือที่สามแล้วรอให้ผู้ชายกลับมา ประกายตาคุณไปไหน คุณควรจะเอาประกายตาไปวิ้งแวบกับผู้ชายที่เขาเห็นค่าคุณ หรือว่าทำให้คุณสดชื่นมากขึ้นอยู่คนเดียวก็ได้ แต่ไม่ควรเอาไปนั่งจดจ่อและรอแบบอมทุกข์ you ควรรักตัวเอง you ควรมีชีวิตของ you you ไม่ควรฝากชีวิตไว้ที่ใครเลย จริงไม่จริง ต่อให้ลิเมย์เจอผู้ชายที่ดีมากน่ารักมาก แต่วันหนึ่งเขานอกใจสวัสดีค่ะ เมย์รับไม่ได้เลยค่ะ only เมย์พูดกับผู้ชายก่อน ตั้งแต่เขามาจีบตั้งแต่มาเป็นแฟน พูดก่อนเสมอว่าถ้าเธอมีคนอื่น ถ้าฉันจับได้หรืออะไรก็แล้วแต่ ถือว่าไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้น ฉันข้อนี้ฉันขอละว่าฉันซีเรียสจริง ๆ และฉันเป็นคนที่ซื่อสัตย์มีผู้ชายเข้าหาฉัน แต่ฉันก็เลือกคุณ โอเค ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แล้วบางทีเขาอาจจะพูดแบบเหมือนตลกโจ๊กๆอะไรเงี้ย ไม่บอกว่าไม่เรื่องนี้ไม่เล่น เรื่องนี้ไม่ล้อเล่น ฉันซีเรียส คุณจะล้อเล่นเรื่องไหนก็ได้เรื่องนู้นเรื่องนั้น แต่คุณอย่าล้อเล่นเรื่อง ผมมีเมียคนที่สองได้ไหมผมนู่นนี่นั่น ไม่ตลก ฉันซีเรียสฉันไม่ตลก แต่ถ้าคุณต้องการออกจากชีวิตฉัน คุณบอกฉัน ฉันพร้อม move on ฉันพร้อม move on แต่ฉันไม่สามารถมาอยู่กับสภาวะสองสามคน no ประกายตาฉันไม่มีทางที่คุณจะพรากประกายตาฉันออกไปได้ โอเคไหม ถ้าคุณไม่ให้ความสุขฉัน คนอื่นก็ให้ความสุขฉัน